สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องกิฟไฟขาย Open Road อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องกิฟก็มีรถ เอส ยู วี Premium มานำเสนอ นั่นก็คือ MG ZS หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น top สุดของรุ่น เป็นรถปี สองพันสิบเก้า มือเดียวออกห้างป้ายแดง เลขไมล์เพียง สี่หมื่น โลเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคนไหนกำลังมองหาเลขไมล์น้อยๆ เอส ยู วี อเนกประสงค์ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาก็โดดเด่นด้วยโลโก้ เอ็ม จี แปดเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นสไตล์ สาม มิติ เป็นสไตล์คูเป้เลยบอกเลยว่าหรูหรามากๆ ครอบด้วยโครเมียมสีเงินแบบนี้ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ bi-xenon พร้อม Daytime Running Light เปิดความสว่างไสวมากยิ่งขึ้น ภายใต้ฝากระโปรงก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่สูบ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า ในเรื่องความแรงความเร็วไม่เป็นรองใคร รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนที่สำคัญเลขไมล์แท้ค่ะ ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างนะคะ ก็สวยงามไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้เป็น เอส ยู วี เป็นรถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งก็จะมีความสูงความยาวความใหญ่แบบนี้ ด้านบนสุดมาพร้อมกับราวแหลกเพื่อยึดเกาะสัมภาระที่มีมากยิ่งขึ้นนะคะ คนไหนที่ชอบการเดินทางขนย้าย คันนี้บอกเลยว่าอเนกประสงค์สุดๆค่ะ ในส่วนของล้อของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ หน้าเงา two-tone แบบนี้เลยนะคะ เวลารถขับเคลื่อนทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ในส่วนของกระจกมองข้างเป็นโครเมียมสีเงินนะคะ ตัดกับตัวรถทำให้ตัวรถเนี่ยสวยงามแล้วก็โดดเด่น มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกให้กับเราด้วยนะคะ ส่วนมือจับก็เป็นสีเดียวกันกับกระจกนะคะ ก็เป็นโครเมียมสีเงินตัดกับตัวรถนั่นเองนะ คันนี้ในความพิเศษของเขานั่นก็คือในเรื่องของสีนะคะ สีที่ให้ความปลอดภัยสูงสุดนั่นก็คือสีขาวมุกนั่นเองนะคะ เป็นสีที่แบบสุดฮอตเลยก็ว่าได้นะคะ ดีไซน์ด้านหลังกันต่อค่ะ บอกเลยก็มีความเท่ความสปอร์ตไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายก็จะมีความรากยาวจากบอดี้ด้านข้าง มาถึงด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างสุดมาพร้อมกับ Parking Sensor อีก สาม จุดด้วยกันนะคะ กล้องมองภาพขณะถอยจอดเปิดการมองเห็นเพิ่มความปลอดภัย บางคนจะแอบจะเอ๊ะใจ อุ๊ย ฝาท้ายของเขาเปิดตรงไหน แน่นอนค่ะ คันนี้เป็นถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ฝาท้ายเขาก็เปิดตรงตำแหน่ง เอ็ม จี โลโก้ตรงนี้นะคะ ที่เป็นแบบแปดเหลี่ยมนะ แค่เราจับสัมผัสกดลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็งัดขึ้นนะคะ ฝาท้ายก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ เพราะว่าเป็นโช้คแบบผ่อนแรงค่ะ นี่เลย แล้วด้านหลังของเขานะคะ ทุกอย่างของคันนี้ ป้ายแดงมายังไงก็ติดรถไว้อย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นที่คั่นสัมภาระของเขานะคะพรมปู กันริ้วรอย กันข่วนนั่นเองนะคะ ก็บอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย มาค่ะมาต่อกันที่ภายในของ MG ZS นะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าภายในของเขาเนี่ยหรูหราพรีเมียม ออกแบบมาเป็นแบบ two-tone นะคะ ก็คือสีดำสลับกับสีน้ำตาลนั่นเอง ยิ่งแผงคอนโซลของเขานะคะ ก็จะมีtrim สีน้ำเงินแบบนี้คาดด้วย เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกค่ะ ในเรื่องของเบาะก็จะเป็นเบาะการปรับแบบ manual นะคะ ก็คือทนทานกับการใช้งานมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังปรับเองก็คือ แล้วแต่ตามใจต้องการมาพร้อมกับปีกกระชับให้กับเราด้วย บอกเลยนะคะ เบาะแบบนี้ในเรื่องของการทำความสะอาดคือง่ายมากๆ แค่ผ้าหมาดๆเช็ดทำความสะอาดแค่นี้ก็คือง่ายมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะการทำความสะอาดภายในคือง่ายสุดๆ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะหุ้มหนังสามก้านแบบสปอร์ตตรงกลางมาพร้อมกับโครเมียมสีเงินเงิน แล้วก็โลโก้ตรงนี้ ฝั่งขวามือก็จะเป็นการเลือก multifunction ต่างๆ แล้วก็สั่งการได้ด้วยเสียงตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้รถคันนี้เปิดซันรูฟหรือเปิดแอร์เปิดเพลงเราสามารถกดแล้วก็สั่งการได้ด้วยเสียงได้เลย แล้วก็หน้าจอของเขาก็จะเป็นแบบแอนะล็อกหน้าจอนี่ถือว่าสำคัญไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่วัดรอบวัดความเร็ว น้ำมันนะคะ แล้วก็เลขไมล์ที่ สี่หมื่น โล คือคันนี้ไมล์น้อยมากๆ ในส่วนของหน้าจอตรงกลางนะคะ เป็นขนาด แปด นิ้ว หน้าจอนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto Apple CarPlay ได้ ปรับความแข็งกระด้างของพวงมาลัยได้ด้วยนะคะว่า ถ้าเราเป็นผู้หญิงนะคะ ต้องการแบบความนุ่มนวลหน่อยก็ไป Comfort หรือว่าถ้าต้องการความธรรมดาก็ normal ได้ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ชอบความเร็วความแรง เราก็ปรับโหมดของพวงมาลัยไปที่สปอร์ตได้ค่ะทำให้พวงมาลัยของเราเนี่ยจะมีความหน่วงขึ้นมานิดนึงเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรานั่นเองนะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้สี่ speed พร้อม manual บวกลบนะคะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของออปชันที่จัดมาให้เต็มนี่เลยค่ะ ด้านบนสุดที่ทำให้ห้องโดยสารของเราโล่งโปร่งแบบนี้นั่นก็คือ panoramic sunroof นั่นเองนะคะ จะมีความยาวมากๆเลยนะคะ เวลาเราออกต่างจังหวัดเดินทางไกลๆเวลากลางคืนนะคะ เปิดรับแสงได้สบายๆทำให้ห้องโดยสารเนี่ยโปร่งโล่งค่ะ มาค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังนะคะปึ๊บขออนุญาตถอดรองเท้านะคะ เพราะว่าภายในของเขานี่คือพรมเขาสวยมากๆ คือแต่งมานะคะ และส่วนของด้านหลังนะคะ นั่งสบายเหมือนด้านหน้า สองคนก็ได้หรือ สาม คนก็ได้นะคะ ถ้าบ้านไหนมีเด็กนะคะ ยังมีจุดยึดเบาะเด็กให้นะคะ เป็น ไอโซฟิก สองตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาตรงนี้นะคะ นั่งถามว่าร้อนไหมในเนี้ยไม่ร้อนค่ะ เพราะว่าแอร์ มารอบทิศทางเลย ในส่วนของการมองเห็นทัศนวิสัยก็คือดีมากๆเลยนะคะ คือมันจะสูงขึ้นด้วยความเป็น เอส ยู วี การมองเห็นก็เลยดีตามๆกันไปนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยคันนี้ก็จัดมาให้เต็มค่ะ แอร์แบ็กทั้งคันนี้ หก ลูกเลยนะคะ
MG ZS คันนี้มีระบบ อี บี ดี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ระบบควบคุมการกระจายแรงเบรก เป็นระบบที่ช่วยปรับความสมดุลของแรงเบรกที่ล้อหน้าและล้อหลังให้เท่ากัน โดยระบบนี้จะทำงานร่วมกับระบบ เอ บี เอส เซ็นเซอร์ที่ใช้วัดความเร็วที่ล้อหน้าและล้อหลัง โดยแยกการทำงานของระบบเบรกในแต่ละล้อ ให้สามารถทำงานได้โดยอิสระสอดคล้องกับสภาวะการขับขี่และการเบรก ทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
เอส ยู วี Premium คันนี้นะคะ ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุณก็สามารถครอบครองเป็นเจ้าของ เอส ยู วี คันนี้ได้แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามาชมกันจริง และทดลองขับกันได้แล้ววันนี้ที่ Open Road ค่ะ ซื้อรถมือสองต้องซื้อสภาพดีแบบนี้เท่านั้นต้องซื้อกับโชว์รูมที่รับมาตรฐานอย่าง Open Road สำหรับวันนี้นะคะ กิฟกับ MG ZS ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ